เป็นปมที่อยู่ในใจมานาน สิบเจ็ด ปี และหนุ่มอาร์ตพศุตม์ไม่ขอทนเก็บไว้คนเดียวอีกต่อไปแล้ว ออกมาแฉยับอดีตเพื่อนดาราที่เคยขัดแข้งขัดขา หักหลัง เพราะหนุ่มอาร์ตได้ดีกว่า ทำเอาโลกโซเชียลแห่พุ่งเป้าไปที่พระเอกชื่อดัง อักษรย่อกอไก่จ้า
โดยเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นจากเมื่อนักแสดงมากความสามารถอาร์ตพศุตม์ออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงปมในใจที่เก็บไว้มานานถึง สิบเจ็ด ปี พร้อมแฉยับเพื่อนดาราที่เคยแทงข้างหลังตัวเองว่าในวงการบันเทิงหลายคนจะรู้ว่าอาร์ตเคยทำงานอยู่ในช่องช่องหนึ่งและไม่ได้เซ็นสัญญาต่อเนื่องจากมีปมเล็กๆในใจมาตลอดจากเพื่อนดาราที่อาร์ตเคยสนิทและไว้ใจมากแต่กลับมาแทงข้างหลังขัดแข้งขัดขาซึ่งตอนนั้นอาร์ตเป็นดาราคนแรกของรุ่นที่ได้เล่นละครสองเรื่องกับซิทคอมหนึ่งเรื่องแต่อยู่ดีๆเพื่อนดาราที่อาร์ตสนิทได้มาถามว่าทำงานอะไรอยู่บ้างโดยความที่ตอนนั้นอาร์ตไม่ได้คิดอะไรจึงตอบกลับไปว่ามีงานอะไรบ้างแต่ปรากฏว่าเพื่อนดาราคนนี้ไปบอกคนดูแลศิลปินว่าอาร์ตไปอวดงานว่ามีงานเยอะมากจนคนดูแลศิลปินได้โทรมาด่าอาร์ตซึ่งตอนนั้นอาร์ตก็งงว่าตัวเองไม่ได้อวดหรือบอกใครเลยจึงมานั่งนึกทีหลังปรากฏว่าได้พูดเรื่องนี้กับเพื่อนดาราคนหนึ่งเพราะเขามาถามโดยความที่อาร์ตเป็นคนประเภทที่ว่าถ้าเอ๊ะแล้วต้องจับให้ได้จึงตัดสินใจปล่อยข่าวคนหนึ่งแต่ปรากฏว่าข่าวนี้ดันรู้ไปถึงหูผู้ใหญ่จึงทำให้อาร์ตรู้เลยว่าเขาไม่ใช่เพื่อนเราและพยายามแทงข้างหลังตลอดจากนั้นมันก็มีเรื่องราวแย่ๆมาเรื่อยๆเพราะเพื่อนดาราคนนี้พยายามแทงอาร์ตตลอดเพราะเขาคิดว่าถ้าไม่มีอาร์ตเขาจะได้เป็นพระเอกแทนอาร์ตทั้งที่ความจริงแล้วอาร์ตกับเพื่อนดาราคนนี้เป็นคนละ character กันเลยและสามารถเป็นพระเอกในแบบของตัวเองได้โดยไม่ต้องมาแทงข้างหลังกันแถมในระหว่างนั้นอาร์ตยังเล่าเรื่องที่เจ็บปวดและเสียใจมากทำเอาอาร์ตน้ำตาร่วงเลยทีเดียวคือช่องเก่าที่ตัวเองอยู่เขามีแผนกดูแลศิลปินซึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งรับหน้าที่ดูแลอาร์ตแล้วตอนนั้นพ่อของอาร์ตได้ทำหนังจึงถือบทของพ่อไปให้ผู้ใหญ่เพื่อขอเล่นเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าผู้ใหญ่ไม่ให้เล่นทั้งที่ระหว่างนั้นพระเอกที่เข้าวงการบันเทิงพร้อมกันกับอาร์ตได้เล่นหนังหมดแล้วและอาร์ตก็ได้มารู้ความจริงทีหลังว่าวันที่พี่ดูแลอาร์ตจะบวชเขาได้มาขออโหสิกรรมตัวเองที่เคยแอบขัดขาอาร์ตและไปให้งานเพื่อนดาราที่เคยแทงข้างหลังอาร์ตเพราะเพื่อนดาราเขาให้ความหวังคนที่ดูแลอาร์ต
หลังจากที่หนุ่มอาร์ตระบายความอัดอั้นตันใจผ่านรายการได้ไม่นาน ก็ทำเอานักสืบโซเชียลแห่ทำการบ้านกันยกใหญ่ ว่าใครกันคือเพื่อนดาราที่หักหลังหนุ่มอาร์ต มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เคยเล่นหนัง แถมมี character คนละแบบ งานนี้ก็มีชาวเน็ตบางส่วนพุ่งเป้าไปที่หนุ่มเกรทวรินทร์หรือเปล่า แต่งานนี้ไม่ต้องรอเกรทออกมาชี้แจง เพราะคุณเปียพิธีกรข่าวบันเทิงช่องแปด เขาได้ไปสืบจากเพื่อนระดับนางเอกที่เคยร่วมงานกับเกรทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเกรทได้ไปแทงข้างหลังอาร์ตอย่างที่ถูกโยงแฉหรือไม่
โดยพิธีกรชื่อดังได้เล่าว่าคนที่แทงข้างหลังอาร์ตไม่ใช่พระเอกหนุ่มชื่อดังเกรทอย่างที่หลายคนโยงกันเพราะเกรทเขาเป็นผู้ชายแนวแมนแมน friendly น่ารักและไม่ยุ่งเรื่องของใครแถมบ้านของเกรทก็รวยอยู่แล้วเพราะที่บ้านขายทองแถมคุณพ่อของเกรทเป็นถึงตำรวจยศใหญ่พันตำรวจเอกจึงไม่จำเป็นต้องแย่งงานของใคร แถมทั้งเกรทและอาร์ตก็ไม่ได้มีคนดูแลคนเดียวกัน และช่วงที่อาร์ตกับเกรทดังก็เป็นคนละช่วงกัน จึงไม่ใช่เกรทอย่างแน่นอน แถมพิธีกรชื่อดังยังทิ้งบอมอีกว่า แต่ดาราอักษรย่อกอไก่อีกคนไม่แน่ เพราะสมัยก่อนดาราอักษรย่อกอไก่คนนี้เขาก็เป็นพระเอกละมุนแนวโอปป้าและดังมาก ซึ่งดาราอักษรย่อกอไก่เป็นคนที่ชอบพูดไปเรื่อย แต่ปัจจุบันนี้ดารากอไก่ไม่ค่อยมีผลงานในวงการบันเทิงแล้ว และตอนนี้หลายคนก็เริ่มยี้แล้วด้วยจ้า ซึ่งดารากอไก่ที่เคยเป็นพระเอกที่พิธีกรรายการช่องแปดแอบใบ้คือใคร งานนี้นักสืบโซเชียลต้องทำการบ้านตามคำใบ้แบบด่วนๆเลยจ้า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ